ติดไปเนาะแม่เนาะ ล่ำแล้วบ่คันเมื่อเด้ มืออื่นผู้ใดยังสิเมีย มืออื่นสิล่ำน้ำลิเกอีกมือแรงก็สิล่ำน้ำเสียงมีหกอีกเกิดมาเป็นหมอลำแม่ มือแรงมาเฮ็ดบุญนะแม่เด้อ บ่มีขายเขาอยู่เรามาเลยมือแรง อันนี้บทตะล่ำทั้งสันหันทั้งเงาเจ้าลาย ลอง อ้ายใหญ่เอ้ยนี่แหละแม่นวลนางเหิงไปหากสิหูหันเขาดอกบ่ถอยลำนี่ท่านย่อยๆขันแข็งปัญญาเว้าเรื่องของเป็นยากะยังดีเกินเจ้าเป็นนิทานคนเฒ่าสอนเฮาคนเสือ ยังมีสองผัวเมีย อยู่เวียงจันทน์ล้านสร้างปางนั้นจื้อบ่ลืมผัวนั้นเป็นไข้ซึมโซ่จอยมาหลายปีหาหมอผีหมอยากะบ่เศร้าหนักหนาหาตำรายาแก้ทั้งกินทั้งสีดขนาดใดกะมิดจอยค่อยทาแต่ สิตา ผู้ใดผัวป่วยนะอยู่นี่ ผู้ใดผัวเป็นเบาหวานนกเขาบ่ขันยกมือขึ้น โอ้ ตึกเก๋ใหญ่ ได้หลายปีล่วงง่ายเนื้อกะเหี่ยวหำกะย่าน คันเมื่อใดผัวจมว่าขี้งห่อนปวดหัว เอามือไปค้ำเบิ่งหำมันเด้อคันหำแขนนะมันบ่ไข่ดอก คันหำย่านนะไข่โลด เนื้อกะเหี่ยวหำกะย่านเห็นอาหารพอเป็นยาพิษบอกให้เมียมาป่อนมีตะนอนตะแข็งไข่หันใจพ่อวีวี กระดูกเข็นซูซี่พ่อห่มห่อโค้งอันว่าบักคงนงพ่อได้ทั้งตำเจาะเหลือเป็นเดือยพ่อต่อเปาะ ต่อเปาะ กันเป็นเบาหวานเป็นความดันมันก็สิเหลือหน่อยลงหน่อยลงเด้ ต่อเปาะซ้ำของเด็กหน่อยบ่มีค่อยสิเงยหน้ามื่นตาดูโลกเมียคิดโศกเศร้าจักสิเว้าว่าจังใดมือหนึ่งได้เมียเปลี่ยนหัวคิดหาวิธีกลล่วงพอว่ามันสุดท้ายเพราะว่าหลายปีแล้วเบิดสุแนวสิ้นห่วง เมียเลยหากลลวงพอบักหำเบิ่งก่อนหน้าพอได้เป็นห่วงใยมือหนึ่งได้ปีนกายไปหาเกิน หูจักเกินบ่ล่ะ หูบ่ สมัยตะกี้อีแม่แล้วหูได้เกินไม้ไผ่นี่ละไม้ไผ่บ้านเอามาตัดจั่วจั่วจั่วตัดงาไหมจั่วจั่วจั่วเป็นขั้นใดเอาไปกายปั๊บเป็นเอินเกินนะ เมื่อนึงนั้นปีนกายไปหาเกินนุ่งสินพ่อเขินเขิน เขินเขินหลดเป่าทางไตเมียอะไรไว้ว่าเฝ้าปีนเกินกายคือย่างไปสีซื่อซื่อ ย่างไปสีไก่ไก่ตีนสินพลัมเผอผัวเลยเบิดเธอเลอแงนซองมองน้ำเห็นขนดำคุ้มมุมแตกกลางไขอามื่นตาดูจนข้อแงนแงนดูน้ำลาย ปีนลีลากลือเลีย เมียยาง คนของไงพันยางทานี่เด้อพ่อ คนของไงยางทานี่เด้อ ยางทานี่มานบ่ละอายสักว่า ขันคนของน้อยกับยางทานี่ ลาย่ามเต้นอย่าสเต้นทานี่เด้อลามันของน้อย ย่ามเต้นนี่เต้นทานี่เด้อลาเด้ อย่างไปสีซื่อๆย่างไปสีไก่ไก่ตีนสินพลัมเพอผัวเลยเบิดเธอเลอแงนซองมองนำเห็นขนดำคุ้มมุมแต่กลางไข่อาเมื่อนตาดูจนข้อแงนแงนดูน้ำลายเหียปีนดีลากลีเลีย เมียงจอนสินขึ้น จอนสินขึ้นทางไตผัดบ่เอา ผัวเลยว่าให้เมียแน่เป็นหยังแห่ เพิ่นว่าหีบ่ออกแม่เมียไหม แห่ แห่ตูก็สิเป็นแห่เพิ่นละเขาบ่สิแตกจักเทียละเมียว่า ผัวเลยว่าเมียแน่เป็นหยังแห่ พี่อย่าให้ได้ว่าแห่เด้อ ยาสปาไหลตีหมู่คนสิมาพอเมียบ่ลอคอยท่าสวนคำเว้าใส่ ข่อยบ่เมียนมันผิดภัยเจ้าของมันปล่อยถิ่ม3 ปีแล้วบ่คืดน้ำเข้ามือคำก็บ่จำมีแต่ปล่อยปาหนีเรื่อง จักสิเป็นของไผต่อไปก้าวหน้าเจ้าของมันปาถิ่ม3 ปีบ่เหลียวลำทางผู้ผัวก็เลยว่าเท้า เท้า กันจังชันกระต้มกระต้มไม่ค่อยโชะเบิ่งจักช้อนเนี่ย กันไข่อย่าลืมป๋าเข่านะพ่อเด้อ ตายป๋าอีเด้อพ่อ เอามาเบิ่งจักคำเอามาเบิ่งก้อนหน้าเอาเกลือป่อนแม่นบายน้ำผัวโรสาจำน้ำลองทั้งสี่ขืนอดสาขืนงึกงัก งึกงัก งึกงักบอกให้เมียมาป่อนเล่าละคือตอนซ้อนหาเราตายไปนี่ทางเมืองผีสิมี ให้ บ่ มีบ่ละเต้ามีอยู่สันเมียว่า นี่ก็นี้ดำดำละไฟใหม่ไปอยากตายอยู่บ่เจ้าว่าสันว่า บ่อยากตายกินข้าวหลายๆว่าสันว่า หาเราตายไปนี่เมียเสียวผัวใหม่เลยโอสากินไปมือละเล็กละน้อยก็เลยซ้ำเป็นสวงเศร้านี่ละเจ้าเพิ่นจังว่า หีดี ตั้งแต่พระเพิ่นก็ยังว่าวินโยหีติ นี่ละเจ้าเพิ่นจังว่า หีดี เพิ่นว่าเป็นยาต่อมาทุกวันนี้มีก่อนดีมาแก้เสียงมากันเจ้าเก่งสำนักเล่งสำหูเจ้าอย่ามาเว้า แม่นบ่สุยอย่ามาคุย ขอบคุณค่ะสำหรับนักดนตรีเนาะค่ะ ละ เห็นบ่ผลโมทนาให้เป็นปัจจัยมาหลายขวดพะนะอากินเด้อลาเด้อกินแล้วอยู่ดีไม่แห้งค่อยแข็งคือดามมีดดามผ่าน หมอแค้นก็กินได้เด้อหมอลำก็กินได้สัญญากับหมอลำสุพัฒน์ละว่าลำก่อนเดี๋ยวจังน้อยจังฟังหนูอีกเด้อแม่ จังน้อยจังฟังราคาลงไปเศร้ามีแห้งเกี่ยวหมากก็เด้อจ้า